แต่มันอัดวิดีโอไม่ชอบ
ใส่น้ำนะ
ไม่ต้องมาถ่ายรูปด้วย
ไม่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 พี่เจนจะถ่ายรูปตัวเอง น่ากินอ่ะ เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยออนมันออกนอกกระทะแล้ว
น่ากินจุงเบย
มันออกนอกกระทะแล้วออน
จุงเบย
ไปเอาผ้ามาเช็ด
สวัสดีชาว Socialcam
ไม่ได้ Socialcam
เรากำลังผัดหาอยู่
ทำไมไม่ใส่แว่นอ่ะ
ไม่ชอบไม่มีอารมณ์
ต้องใส่ไข่ลงไปแล้วดี
ใส่แล้วไข่ออกนอกกระทะเลย
เย็นออก
เปิดเบอร์2นะ
เบอร์หนึ่งก็พอแล้ว
ทำอะไรก็ไม่รู้ น้องตอดค่ะ ใส่แค่นี้จะพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปก็เค็มไปนะ
แค่นี้พอปะ
ไม่รู้
ถาม
พออยู่นะพออยู่
ใส่เยอะแล้วเค็ม
ใช่ใช่ พอเอาน้ำใส่นิดหน่อยก็ได้มั้ง ลงมือเอง
น่ากินไหมล่ะเธอ
ถือกล้อง
ว่าไงนี่แหละพี่สาวผัดมาม่า
อย่ามาฉันกลัวเธอทำไม่ได้อย่า
ของคู่อาหารก็คือซอสหอยนางรมตามสามแม่ครัวหมัง ดูนะคะเขาทำจนจะไหม้อยู่แล้ว
ใครทำใครทำ
โอเคแล้วไว้เจอกันคุยกับพี่แจนต่อหลบฉันจะผัดเอง
ไปแล้วให้มันผัดไปมาม่าไหม้ของมัน
<laughs>